ปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษบนสมาร์ทโฟนยี่ห้อ realme เพื่อป้องกันโจรกรรมข้อมูลดูดเงินในบัญชี สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษบนสมาร์ทโฟน Android ยี่ห้อ realme นะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาโจรกรรมข้อมูลในโทรศัพท์ ฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษมันคืออะไร เอาสั้นๆง่ายๆนะครับ ฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษ accessibility service นะครับ เอาไว้สำหรับผู้พิการ เมื่อเราเปิดฟังก์ชันนี้เอาไว้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดแอปธนาคารได้นะครับ เพราะว่าธนาคารมีการป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาโจรกรรมข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นะครับ อาทิเช่น มิจฉาชีพอาจจะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Remote Control นะครับ เข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรา และโจรกรรมข้อมูล เช่น อาจจะดูดเงินในบัญชี หรือดูข้อมูลส่วนตัวของเรา ในขณะที่เราเปิดใช้งานฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษเอาไว้นะครับ สำหรับการตั้งค่าปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ realme นะครับ ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เข้าไปที่ตั้งค่า เลือกการตั้งค่าเพิ่มเติม สอง เลือกการช่วยสำหรับการเข้าถึง สาม ปิดใช้งานทั้งหมดโดยเลือกทำทีละเมนูจนครบนะครับ เมนูมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามรุ่นโทรศัพท์ของเรานะครับ เมื่อเราปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดใช้งานแอปธนาคารได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาโจรกรรมข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ